BaNANA Top 10 คลิปนี้ เราขอพาคุณไปพบกับสมาร์ทโฟนที่งามหมดจดจาก vivo นั่นก็คือ vivo V17 Pro วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึง 5 จุดเด่นสุดเจ๋งของ vivo V17 Pro กัน ขอบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นที่น่าใช้เอามากๆ แต่ก่อนจะไปชมกันฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe BaNANA Channel ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย 1. ดีไซน์สวยโดดเด่นไม่ซ้ำใคร เรื่องของตัวเครื่อง vivo ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับดีไซน์ไล่สีสะท้อนแสง บ่งบอกถึงความเป็น vivo ได้ดีเลยทีเดียว โดยมีให้เลือก 2 สี นั่นก็คือ Night Black และ Crystal White สำหรับหน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED รุ่นใหม่ ยิ่งความละเอียดนี่สูงแบบ Ultra Full View Display ขนาด 6.44 นิ้ว หน้าจอใหญ่ดูหนังเล่นเกมได้เต็มอรรถรสอย่างแน่นอน 2. กล้องหน้าจัดเต็ม ถือว่าเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว คงหนีไม่พ้นเรื่องการถ่ายภาพกับการเปิดตัวกล้องหน้า pop-up ที่เรียกว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อน จัดเต็มทุกการถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าคู่ บวกถ่ายภาพเซลฟี่มุมกว้างพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นกล้อง pop-up คู่แรกของโลก ที่เอาใจสายเซลฟี่ทั้งหลายด้วยความละเอียดชัดถึง 32 ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์ถ่ายภาพเซลฟี่มุมกว้างพิเศษ 105 องศา รวมไปถึงโหมดเซลฟี่ถ่ายภาพกลางคืน มาพร้อมโหมดเซลฟี่ soft light ให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยนั้นสว่างสดใส จะแสงน้อยแค่ไหนก็ไม่มีหวั่นอย่างแน่นอน 3. กล้องหลัง AI 4 เลนส์ กล้องหลัง AI 4 เลนส์ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ให้ความสมจริงทุกการถ่ายภาพได้มากขึ้น ด้วยโหมดถ่ายภาพกลางคืน ด้วยกล้อง 4 เลนส์ด้วยกัน Super Wide Angle Camera เลนส์มุมกว้าง 120 องศา เก็บภาพมุมมอง 108 องศา ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล Main Camera Sensor Sony IMX 582 รูรับแสง f 1.8 ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล Depth Camera 2 ล้านพิกเซล Super Macro Camera จัดไปอีก 2 ล้านพิกเซล 4. แบตเตอรี่อึด vivo V17 Pro ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,100 มิลลิแอมป์ใช้งานเยอะแค่ไหนก็ไม่มีหวั่นว่าแบตจะหมดอย่างแน่นอน รับรองไม่ว่าจะดูซีรีส์ เล่นเกม หรือเสพโซเชียล กว่าแบตจะหมดรอไปเหอะ และยังรองรับระบบชาร์จเร็วถึง 18 วัตต์ เรียกได้ว่าแบตหมดปุ๊บ ชาร์จแค่แป๊บเดียว แบตก็เต็มได้รวดเร็วเลยแหละครับ 5. ฟังก์ชันเพียบถูกใจเหล่าเกมเมอร์ บอกเลยว่าเกมเมอร์ต้องถูกใจกับสิ่งนี้ ด้วยหน้าจอแบบ Super AMOLED ไร้ขอบสมบูรณ์แบบ Ultra Full View Display ทำให้การสตรีมมิ่งต่างๆ หรือการเล่นเกมหนักๆ จัดเต็มแน่นอน เพราะไม่มีติ่งที่หน้าจอมากวนใจเหล่าเกมเมอร์ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทำให้ vivo V17 Pro ครบเครื่องมากยิ่งขึ้น กับฟังก์ชัน Multi Turbo Center Turbo เข้ามาช่วยเพิ่มความรวดเร็วให้กับระบบ ลดความช้าของหน่วยความจำ และป้องกันปัญหา frame rate ตกได้ถึง 78%นอกจากนี้ยังมี AI Turbo ที่ทำให้สามารถเรียกใช้งานแอปใช้งานบ่อยๆ ให้รวดเร็วได้อีกถึง 20% เป็นยังไงกันบ้างครับกับ vivo v17 Pro เรียกได้ว่าทำเอาเป็นแฟนสมาร์ทโฟนนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว ต้องขอบอกเลยว่าจุดเด่นแต่ละอย่างของ vivo v17 Pro จัดมาเต็มแบบไม่ยั้งจริงๆ แถมยังล้ำเทรนด์อีกด้วย เพราะราคาของ vivo v17 Pro อยู่ที่ 12,999 บาท รีบไปจัดกันมาเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนาทีนี้ และก่อนจะจากกันไป ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe BaNANA Channel ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากกันนะครับ คลิปนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ